โอ้โห โย ว่าไงวัยรุ่น All New D-Max หนึ่งจุดเก้า สี่ประตู เบิ้ลตัดสับระเบิด สองพันสิบเก้า ออกรถศูนย์บาทผ่อนเริ่มต้น งวด เจ็ดพัน บาทกับพี่น้องวัยรุ่น ชมนะพ่อเกษมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับเอาบักไดล็อกวะ มันนี่มีบักไดมาเป็นกู <laughs> เอาหยอกเอาพวงมาลัยนะดีครับนะสวยๆแหลมๆนะอุ้ยแอร์คือเย็นกันเลยวะ เออแอร์คือเย็นเจี๊ยบกันเลยวะจบศูนย์บาททุกอาชีพมาหาอ้ายเลยนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนฟรีทุกข้ามเน้นการนะสองพันสิบเก้า สี่ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส ครับพี่น้องฝาคาร์บอนเบิกใหม่ห้องเครื่องโล่งเล็กน้อย ดูดสดอีก ใครชอบบ้างดูดสด <laughs> ดูดสดอีก หล่อๆเทพๆ มึงจริงนะเอาล็อกอีกแล้วหามึงเอ้ย <laughs> ลูกค้ากู แอดมาแล้วเดี๋ยวส่งรูปไปเบิ่งขี้ข้านยางวนน่ะนะมา หนึ่งจุดเก้า สี่ประตู สองพันสิบเก้า นะจัดได้ทุกอาชีพนะทุกจังหวัดเหนืออีสานกลางใต้บริการให้สัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านออกรถศูนย์บาทปีแรกงวดผ่อน เจ็ดพัน หลังจากนั้นผ่อนหนึ่งหมื่นครับพี่น้องวัยรุ่น เก้า